สวัสดีค่ะ ดีใจที่คุณเข้ามาตอนนี้ เรามานั่งด้วยกันสักครู่นะคะ นี่คือจิตวิทยาแห่งหัวใจกับเกลค่ะ คุณเคยไหมคะ ที่ในวันที่เราคิดว่าเข้มแข็งดีแล้ว เราดำเนินชีวิตได้ปกติ หัวเราะกับเพื่อนร่วมงานได้สนุกสนาน แต่พอกลับถึงบ้าน ปิดประตูลง แล้วความเงียบเข้ามาโอบล้อม อยู่ดีๆ ภาพของคนเก่าคนนั้นก็ชัดขึ้นมาอีกครั้ง มันไม่ใช่ภาพของความเจ็บปวด หรือภาพของความโกรธแค้น แต่มันเป็นภาพที่สว่างที่สุดในความทรงจำของเรา เป็นภาพรอยยิ้มของเขาในวันที่ทุกอย่างยังดีอยู่ แล้วเราก็อดถามตัวเองไม่ได้ว่าทำไมยังคิดถึงเขาอยู่อีกนะ ทั้งที่เรื่องมาจบไปนานแล้ว ทั้งที่คนรอบข้างก็บอกให้ move on บอกให้ลืมไปเสียที เราไม่ได้เงียบ เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะใจยังไม่พร้อมให้ใครได้ยินเสียงของการยอมรับว่า เรายังรู้สึก ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ต้องเข้มแข็งต่อหน้าใครเลยสักคน วันนี้เราจะรู้สึกยังไง ลองให้คำตอบกับตัวเองเบาๆค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะดูอ่อนแอ เพราะความรู้สึกที่ซื่อสัตย์กับตัวเอง คือความเข้มแข็งที่สุดแล้วค่ะ อันนี้เกลก็เคยเป็นค่ะ เราพยายามทำทุกอย่างให้ดูดี พยายามบอกทุกคนว่า ไม่เป็นไร ฉันโอเค แต่ลึกๆ เรารู้ว่าเรากำลังแบกบางอย่างที่ยังหนักอยู่ บางทีเราก็ต้องยอมรับนะคะว่า วันนี้เราเหนื่อยจริงๆ และความเหนื่อยนี้ไม่ได้มาจากการที่ต้องไปสู้รบกับโลกภายนอก แต่มันมาจากการที่เราต้องพยายามสู้รบกับความทรงจำของเราเอง เราคิดว่าการคิดถึงเขาอยู่ แปลว่าเราอ่อนแอ แปลว่าเรายังไม่ดีพอที่จะเดินต่อไปได้ แต่จริงๆ แล้ว เราคิดถึงเขา เพราะสิ่งนั้นมันเคยมีความหมายกับเรามาก เราไม่ได้เสียใจเพราะเรื่องมันจบไปแล้ว แต่เสียใจเพราะสิ่งนั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งที่สวยงามในชีวิตของเรา แล้วเรายังไม่อยากทำร้ายความทรงจำดีๆ นั้น ถ้าคุณเป็นแบบนี้ ไม่เป็นไรเลยนะคะ ใจที่จำได้ แปลว่าเป็นใจที่ยังรักและผูกพันได้ และนั่นไม่ได้แปลว่า เราล้มเหลวในการเริ่มต้นใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราหายใจพร้อมกันสักสองรอบนะคะ หายใจเข้า ช้าๆ หายใจออก ยาวกว่าเดิมนิดนึงนะคะ
ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกลไกของใจเรากันเบาๆนะคะ ทำไมเราถึงลืมไม่ได้ มันมีเหตุผลทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ค่ะ เราไม่ได้ทำอะไรผิดปกติเลย เมื่อความสัมพันธ์จบลง สมองและหัวใจของเรา ไม่ได้มองว่านี่คือการสูญเสียแค่คนรักเท่านั้น แต่เรากำลังสูญเสียอีกหลายสิ่ง ที่เราเคยผูกไว้กับคนคนนั้น สิ่งที่เราสูญเสียไป มันคือความคาดหวังค่ะ ความคาดหวังในอนาคตที่เราเคยออกแบบไว้ร่วมกัน ความคาดหวังที่จะมีเขาอยู่ข้างๆ ในวันที่เราสำเร็จ ในวันที่เราล้มลง การที่เราคิดถึงคนเก่าบ่อยๆ ในช่วงแรกหลังการจากลา หรือแม้แต่หลังจากที่ผ่านไปนานแล้ว มันไม่ใช่แค่เพราะเรารักเขา แต่เป็นเพราะสมองของเรากำลังพยายามทำงานอย่างหนัก เพื่อเติมเต็มช่องว่างที่ถูกทิ้งไว้ ช่องว่างนี้มันคือความเคยชินในชีวิตประจำวันของเราค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะ เมื่อก่อนเราเคยมีคนคุยด้วยตอนเย็น เคยมีคนดูหนังด้วยกันทุกวันศุกร์ เคยมีคนส่งข้อความให้กำลังใจก่อนนอน สิ่งเหล่านี้คือรูปแบบความสัมพันธ์ที่เราผูกไว้กับระบบประสาทของเรา และเมื่อมันหายไปอย่างกระทันหัน สมองจะถูกกระตุ้นให้ค้นหาคนคนนั้นซ้ำๆ เพื่อจะกลับไปสู่ความรู้สึกปลอดภัย และความสมดุลแบบเดิม ลองสังเกตดูค่ะ เราจะคิดถึงเขามากที่สุดตอนไหน มักจะเป็นตอนที่เราอยู่คนเดียว เงียบๆ หรือตอนที่เรากำลังทำกิจวัตรที่เราเคยทำร่วมกันใช่ไหมคะ นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า craving ในทางจิตวิทยา คล้ายกับการติดสิ่งเสพติดเลยค่ะ ไม่ได้แปลว่าเขาวิเศษวิโสกว่าใคร แต่แปลว่า เขาคือสิ่งที่เราเคยพึ่งพาทางอารมณ์ และชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ เราคิดเยอะ เพราะมันสำคัญกับเราจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอไป ดังนั้น การที่ใจของเรายังวนคิดถึงเขาอยู่ ไม่ได้แปลว่าเราลืมไม่ได้ แปลว่าหัวใจยังมีความหมายกับสิ่งนั้นอยู่ และกำลังต้องการเวลาที่จะค่อยๆ ถอนรากความเคยชินเหล่านั้นอย่างอ่อนโยน การที่เรากำลังซื่อสัตย์กับความรู้สึกนี้ นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา
พอเราเข้าใจแล้วว่า การคิดถึงเขาคือกลไกธรรมชาติของสมองและใจที่กำลังปรับตัว เราก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดกับการคิดถึงเขาอีกต่อไปแล้วค่ะ และคำถามที่สำคัญกว่าทำไมยังคิดถึง คือ เราต้องลืมจริง ๆ หรือเปล่า
ในช่อง Mind Heart เราอยากจะชวนคุณมาเปลี่ยนมุมมองค่ะ เราไม่ได้จำเป็นต้องลบเขาออกจากความทรงจำ เพราะการลบก็เหมือนการพยายามห้ามตัวเอง ไม่ให้คิดถึงช้างสีชมพู ยิ่งห้าม เราก็จะยิ่งเห็นภาพช้างสีชมพูชัดขึ้นเท่านั้น เยียวยาไม่ใช่การลืม แต่คือการอยู่กับมันได้ โดยไม่เจ็บเท่าเดิม เรามาลองเปลี่ยนคำว่าลืมเป็นคำว่า วางแทนนะคะ เราไม่ได้วางเขาลงจากความทรงจำ แต่เรากำลังวางน้ำหนักของความหมายที่เราเคยให้เขาไว้ลง บางอย่างมันยังมีความหมายกับเราอยู่ ก็เลยต้องค่อยๆวางค่ะ เราไม่ได้วางทันที แต่เราเลือกที่จะวางทุกครั้งที่เราหยิบมันขึ้นมาเจ็บปวดซ้ำๆ เราอนุญาตให้ความทรงจำดีๆนั้นยังคงอยู่ได้ เหมือนภาพวาดสวยๆที่แขวนอยู่ในห้องของเรา แต่เราไม่ได้ให้ภาพนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องหยุดใช้ชีวิตในปัจจุบัน ลองนึกถึงความทรงจำเหล่านั้นในมุมที่เปลี่ยนไปค่ะ ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าขาดหายไป นั้นมีอะไรที่เรายังอยากให้เขารู้ไหมคะ คำตอบที่สำคัญคือ ไม่ต้องมีค่ะ เรามาโฟกัสที่ตัวเรา ถ้าตอนนี้เรานั่งฟังอยู่ ลองวางมือบนอกแล้วถามใจว่า ตอนนี้เราต้องการอะไรจากตัวเองนะ คำตอบอาจจะเป็น ต้องการพัก ต้องการเวลา หรือต้องการความเข้าใจ เราให้สิ่งนั้นให้กับตัวเองเลยค่ะ เราไม่ต้องรีบหาย เราค่อยๆเชื่อมกลับมาหาตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องวันนี้ทั้งหมด จำไว้ว่า การคิดถึงคนเก่า ไม่ได้แปลว่าเรากลับไปรักเขา หรือต้องการเขากลับมาเสมอไป บางทีมันแปลว่า เรากำลังคิดถึง ตัวเราในเวอร์ชั่นที่เราเคยเป็น ตอนอยู่กับเขาต่างหาก และสิ่งที่เราต้องการตอนนี้คือ การสร้างตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดขึ้นมาใหม่ ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องอาศัยใครอีกแล้วค่ะ
เมื่อเราตัดสินใจที่จะวางน้ำหนักของความสัมพันธ์ลง แทนการพยายามลืม เรามาดูกันว่าเราจะปฏิบัติกับใจตัวเองได้อย่างไรบ้างอย่างอ่อนโยนนะคะ สิ่งสำคัญที่เราจะทำต่อไปนี้ คือการฝึกสร้างขอบเขตทางใจค่ะ รักษาพื้นที่ให้ใจของเรา โดยไม่รู้สึกผิด การตั้งขอบเขตนี้ คือการบอกกับความทรงจำว่า เราอนุญาตให้คุณอยู่ตรงนี้ได้ แต่คุณจะไม่สามารถมาทำร้ายปัจจุบันของเราได้
เมื่อความทรงจำเก่าๆแวะมาทักทาย โดยเฉพาะในยามค่ำคืน หรือในยามที่เราอ่อนแอ ลองใช้แบบฝึกหัดสั้นๆ เหล่านี้ค่ะ 1. การหายใจเพื่อเปลี่ยนโฟกัส ทันทีที่เราเริ่มรู้สึกว่าความคิดถึงกำลังมาเยือน จนเริ่มรู้สึกหน่วงในอก หรือแน่นในท้อง นั่นคือร่างกายกำลังส่งสัญญาณแล้วค่ะ ให้เราหยุดทุกอย่าง หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ จนท้องป่อง แล้วหายใจออกยาวกว่าเดิมนิดนึง ทำซ้ำ3รอบ การทำแบบนี้ไม่ใช่การหนีความรู้สึก แต่เป็นการดึงสติจากเรื่องราวในอดีต กลับมาสู่ร่างกายที่อยู่กับปัจจุบันค่ะ เรากำลังใช้ลมหายใจ เป็นสมอเรือ ที่จะตรึงเราไว้กับตอนนี้ ที่เราปลอดภัยแล้ว 2. การระบุชื่อความรู้สึก แทนที่จะปล่อยให้ความรู้สึกนั้นท่วมท้น ลองระบุชื่อมันออกมาเบาๆค่ะ เช่น อ๋อ นี่คือความรู้สึกเหงานะ หรือ อ๋อ นี่คือความรู้สึกเสียดายนะ หรือ อ๋อ นี่คือความรู้สึกคิดถึงความเคยชินนะ เราไม่ได้วิเคราะห์ ไม่ได้ตัดสิน แค่ชี้ไปที่มันแล้วเรียกชื่อมันเบาๆค่ะ การเรียกชื่อ คือการทำให้ความรู้สึกนั้นลดพลังงานลง ทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่เราเป็นผู้สังเกต ไม่ใช่เราคือสิ่งนั้น ถ้าใครที่ฟังอยู่กลางคืน คืนนี้เขียนประโยคเดียวให้ตัวเองก็ได้ค่ะ เช่น วันนี้เราทำดีที่สุดแล้ว การเยียวยา คือการค่อยๆให้การรับรู้แก่ตัวเองค่ะ รับรู้ว่าเราเจ็บปวด รับรู้ว่าเราเหนื่อย และรับรู้ว่าเรากำลังทำทุกอย่างเพื่อดูแลใจตัวเองอยู่ เราไม่ได้ช้า เราแค่ระวังหัวใจตัวเองอยู่ และนี่คือความรักในรูปแบบหนึ่ง ที่เรามอบให้ตัวเองอย่างละเมียดละไมที่สุดค่ะ
หัวใจสำคัญของจิตวิทยาแห่งหัวใจ คือการเดินไปสู่การยอมรับค่ะ เรามักจะเข้าใจผิดว่าการยอมรับคือการยอมแพ้ หรือการเห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ในมิติของการเยียวยาทางจิตวิทยา การยอมรับ คือการรับรู้ความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว โดยไม่ต่อสู้กับมัน เรายอมรับว่า ความสัมพันธ์นี้ได้จบลงแล้ว เรายอมรับว่า เขาได้เลือกเส้นทางของเขาแล้ว และที่สำคัญที่สุด เรายอมรับว่า เราเคยรัก แล้วเราเคยเจ็บปวด
การต่อสู้ที่เราทำให้เหนื่อยที่สุด ไม่ใช่การต่อสู้กับคนอื่น แต่คือการต่อสู้กับความจริง ที่ใจของเรารู้อยู่แล้ว ถ้าเรายังโกรธ ยังเสียใจ นั่นแปลว่าเรายังอยากให้เขา หรือยังอยากให้ความสัมพันธ์นั้น เป็นอย่างที่เราต้องการ แต่เมื่อเรายอมรับ เราจะสามารถเปลี่ยนพลังงานจากความพยายามที่จะควบคุมอดีต มาเป็นความพยายามที่จะโอบกอดปัจจุบันแทนค่ะ ลองนึกภาพนะคะ ในสิ่งที่เรายังโกรธ มีอะไรที่เรายังอยากให้เขารู้ไหมคะ ถ้าคำตอบคือมี ให้เราเขียนมันออกมาค่ะ เขียนออกมาให้จบ แล้วไม่ต้องส่งไปหาใคร แต่ให้ส่งไปหาตัวเราเองที่เจ็บปวดในวันนั้น บอกกับตัวเองเบาๆว่า เธอรู้สึกแบบนี้ได้นะ เธอมีสิทธิ์ที่จะโกรธ เธอมีสิทธิ์ที่จะเสียใจ การเยียวยาตัวเองที่ลึกซึ้งที่สุด คือการที่เราสามารถกลายเป็นที่พักพิงให้กับความรู้สึกของตัวเองได้ โดยไม่ต้องคาดหวังว่าจะมีใครมาช่วยรับผิดชอบความรู้สึกนั้น เราปกป้องอะไรอยู่ในความนิ่งของเรา บางทีเรากำลังปกป้องความหวังสุดท้ายที่อยากให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่การปกป้องนั้นกำลังทำให้เราเหนื่อยเกินไปแล้วค่ะ เราไม่ได้พูดเพื่อสอน แต่เพื่อให้ใจของใครบางคนได้พักค่ะ วันนี้คุณอาจจะยังไม่ต้องให้อภัยใครเลยก็ได้นะคะ แค่ไม่ทำร้ายตัวเองเพิ่มก็พอแล้ว แค่รับรู้ว่าวันนี้ คุณทำดีที่สุดแล้วในสถานการณ์ที่ยากลำบาก
ในที่สุดเราก็ได้เดินทางมาถึงจุดที่เราสามารถมองย้อนกลับไปที่ภาพของคนเก่าได้ โดยไม่รู้สึกว่าหัวใจถูกดึงกลับไปติดอยู่กับวันวานอีกแล้ว เราได้เรียนรู้ว่า การคิดถึงไม่ได้แปลว่าการย้อนกลับไป แต่แปลว่า การให้เกียรติแก่สิ่งที่เราเคยมี ความสัมพันธ์ที่จบไป ไม่ได้แปลว่ามันล้มเหลว มันอาจจะเป็นบทเรียนที่จำเป็นที่สุด ที่สอนให้เราได้รู้จักความรักตัวเอง การตั้งขอบเขต และการเข้มแข็งอย่างอ่อนโยน ถ้าตอนนี้ใจยังไม่สงบดี เราค่อยๆทำให้มันอ่อนลงไปพร้อมกันนะคะ เรามาวางมือบนอกอีกครั้ง แล้วหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดกับใจตัวเองอีกครั้งค่ะ ไม่ต้องเสียงดัง แต่ให้รู้สึกถึงมันจริงๆ ขอบคุณนะที่ยังจำได้ แปลว่าใจเรายังรักได้ ขอบคุณนะที่เจ็บปวด แปลว่าเรายังมีความรู้สึกที่ซื่อสัตย์ และเราอนุญาตให้ตัวเองค่อยๆวางทุกอย่างลงได้
เราไม่ได้ช้า เราแค่ระวังหัวใจตัวเองอยู่ การเติบโตโดยไม่กดดันใจตัวเองนี่แหละค่ะ คือวิถีแห่งจิตวิทยาแห่งหัวใจที่งดงามที่สุด เราไม่ต้องรีบโตนะคะ โตเท่าที่หัวใจรับไหวก็พอ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะ หายใจลึกๆ แล้วบอกใจว่า ไม่เป็นไรนะ เราเข้าใจแล้ว คืนนี้พักได้เลยค่ะ วันนี้คุณทำดีที่สุดแล้ว เจอกันตอนหน้านะคะ เราจะค่อยๆอ่อนโยนกับตัวเองไปด้วยกัน